โอเคครับพบกับผมนะครับ SIKAWAT ครับ วันนี้ครับ ทำการประกอบ พี ซี เอ็กซ์ อีกแล้ว พี ซี เอ็กซ์ ช่างเบลครับ ฝารั่ว รั่วเหมือนคนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
หนักกว่าคนอีก
คันนี้ลูกอะไรครับ
ห้าเก้าครับห้าเก้า
นี่ครับ ลูกห้าเก้าก็ประมาณนี้ฮะ
ทำไว้ เสียวเสียวดากร้อยยี่สิบห้า
ทำไมทำไม เสียวดากร้อยยี่ห้าก็มา
พอว่าไงนะ
เมื่อไหร่จะได้ติดเครื่องครับ
ลูกโผล่ด้วย
โอเคครับ ระหว่างนี้ก็ให้ช่างเวลประกอบไปก่อนนะครับ
เอารถได้เท่าไหร่ถามก่อนรถได้เท่าไหร่ รถมันถอยมานานแล้ว มันไม่กี่ล้านอะ หกสิบไปเลย หกสิบฮะอ้าวได้เสียได้เสียเอามาเลย ไม่ไม่ไม่ยุ่งไม่มีรอยเปล่าถามถามละเอียดเลยถามละเอียดเลยไม่แต่ว่าเงินเว้ยคนทำทำเยอะมาก ตังค์ก็ไม่พอ อืมเงินเบี้ยวด้วย ลงเลย น้องก็ส่งรูปมาให้ผมเลย เราต้องใช้กาวฟ้านะครับ เดี๋ยวน้ำแตก กาวฟ้าก็เอาไม่อยู่ เรื่องอะไรนะ ไม่รู้เลย ไม่ก็ทำแบบ เอ็กแม็ก ไม่ได้แล้วอะไรคอกอะ คอกอะไรวะเอาคอกฝาเจาะรู ย้ายตาน้ำไงเอาน้ำอยู่ข้างนอกอะ ไม่ก็ดีเลยฝารั่วไปแล้วน้ำดี อยากได้ของพี่ใจมากเลยแบบมาวันแรกป้ายแดงซื้อเครื่องมีตังค์มีกระเป๋าอีกแสนนึงอะก็ทำอะ วันนี้ก็ตังค์แล้ว ยี่สิบล้าน ล้านยี่สิบล้านแค่ใบเดียวเอาสองใบเอาสองล้านพอ ขนาดสองตัวไม่ยังถูกเลยนะบอลนะอืม ไหนถอดกลับ
นะครับ ตอนนี้ทากาวเสร็จแล้วครับไหนขอดูฝาสูบนะครับ โอ้ยวาวอะไรเนี่ย
เอาเดิม
คืนนี้จะหายน้ำแตกไหมครับ ดูดูดูหม้อน้ำก่อน ดูหม้อน้ำท่านผู้ชมดูหม้อน้ำ
แตกแล้วแตกอีก คนที่รถ คนนี่
วันนี้ต้องถือกล้องเองครับ ตากล้องไม่ว่าง
วุ่น วัยรุ่นวุ่นวาย วุ่นวายน้ำกระท่อม
นี่หัวลูกที่ใช้ก็ประมาณนี้ครับ ห้าเก้าจุดห้า
อืมบูทสิ่งนั่นแหละ
ใครมีรถขายทัก เฟซบุ๊ก มาได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ข้างบน อุ้ย ไม่ตอกอะไรขนาดนี้อ่ะ
บูทมันบี้
นี่ครับ รถคันนี้ยืดสามมิลนะ ดูโปรเกนโปรเกนด้วย
เสื้อมันป่านมาเยอะ
ใช่เปล่า หลอกเด็กอีกแล้ว
โอ้ยลืมตัด ว่าจะตัดอันนี้หน่อยเถอะ
ตัดไดโปรเกนน่ะเหรอ
ตัด จะใส่ตัวดันโซ่นะ อือหือบูทเก็บเก่า
โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยทีนะครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยกเครื่องใส่แล้ว อ่า วันนี้มีแจ็คมาช่วยคนหนึ่ง แจ็คมึงทำอะไร
วันนี้จะมาลบโค้ดผีกันนะครับ
รถโค้ด รถโค้ดอะไรนะ พี ซี เอ็กซ์
ครับผม
อ๋อ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะติดเครื่องให้ ให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง SIKAWAT ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย